ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะนำเรื่องราวของนรกขุมที่8มาเล่าสู่กันฟัง แต่ความจริงเรื่องที่เล่าสู่กันฟังนี้ไม่ใช่ความรู้ของผม ผมก็งัดอัมบาลีเรื่องนรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ มาอ่านให้ท่านฟัง สำหรับบาลีเรื่องนรกขุมที่8ขอพูดเป็นภาษาไทยเลย ไม่นำบาลีมาพูดมันจะยุ่ง ท่านให้นามว่าอเวจีมหานรก อเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่น่าพิสมัยมาก รวมความว่านรกแต่ละขุม มีคนก็ถามกันอยู่เสมอ ว่านรกจะบรรจุคนได้ทั่วโลกหรือยังไง แต่ผมก็ขอตอบว่านรกเพียงขุมเดียว คนในโลกทั้งหมดเพิ่มอีกสักพันเท่าแสนเท่าก็ยังไม่เต็มนรก เพราะว่านรกกับสวรรค์ มีสภาพพิเศษเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าจะมีอะไรพอดีพอดีอยู่เสมอกับคนที่ไปในแดนนั้นไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ ในเมืองมนุษย์เรามันจะมีแคบมีคับหรือว่ามีไม่พอ สำหรับเมืองสวรรค์ก็ดีเมืองนรกก็ดีมีคำว่าพออยู่เสมอ ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีความต้องการไปนรกก็ไม่ต้องมีความห่วงใย ว่าดินแดนในเมืองนรกนั้นจะเต็มเกินไปท่านจะอยู่ไม่ได้ เมื่อว่าทางนรกยินดีต้อนรับท่านเสมอ นี่ความจริงเขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณาหรอกนะ แต่ว่าผมเต็มใจโฆษณาให้แก่เมืองนรกเพราะว่าเห็นว่าคนส่วนมากเขาพอใจจะไปกัน เกรงว่าจะหนักใจว่าเมืองนรกมันจะเต็มซะก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวล เขาจัดสรรไม่พอเพียงแก่คนทั้งหลายที่จะไปในเมืองนั้น มาคุยกันถึงนรกขุมใหญ่คือเวจีมหานรก ท่านบอกว่าบรรดาสัตว์ที่ไปอยู่ในนรกขุมนี้ ได้รับความทุกข์โทษอย่างแสนสาหัส เพราะว่าในระหว่างแห่งเปลวไฟ และความทุกข์ไม่มีความว่างเว้นเลยแม้แต่นิดเดียว ในนรกนี้ไม่มีการหยุดพักแม้แต่สักระยะหนึ่งพระโธ่มันก็ทุกขุมนั่นแหละ บาลีท่านว่าอย่างนั้น แต่ความจริงผมว่านรกทุกขุมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักเขาขยัน นายนี่ยาบาลว่าไอ้หมอนี่เรียกชื่อลิ้นไม่แข็ง แกขยันทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วง ว่าแกจะเหน็ดจะเหนื่อย สัตว์นรกได้รับความทุกข์ทรมานอยู่อย่างหนัก เสมอตลอดเวลา <coughs> ไม่ใช่บางครั้งบางคราวแม้ท่านพันนาจะแย่เลย เหมือนกับคนอื่นเพราะว่านรกขุมนี้ชื่อว่าอเวจีมหานรก เป็นนรกที่ปราศจาก อะไร เป็นนรกที่ปราศจาก คลื่น คือความเบาบางแห่งความทุกข์ แม้ท่านพนาถ้าไม่ก็ดีนะไอ้ตาผมมันไม่ค่อยดีอ่านหนังสือไม่ค่อยออก <coughs> เนี่ยว่าของท่านไปก่อน วันนี้ยังไงยังไงก็เห็นยังมีทางคุยนอกเรื่องกันได้บ้าง เมื่อกล่าวถึงชีวิตแห่งความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวจีมหานรก ท่านว่าอย่างนั้น ท่านบอกว่ามีความเป็นอยู่อย่างทรมานได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสที่สุด เพราะว่าเวจีมหานรก เป็นนรกขุมใหญ่ที่สุด กว้างกว่าบรรดานรกทั้งหมด ผมบอกแล้วบอกว่านรกขุมนี้เขาชอบเก็บพระเก็บเณร พระเณรไม่ต้องห่วง ถ้าอยากจะไปนรกขุมนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไม่ได้ เขาเตรียมไว้แล้ว ท่านบอกว่าน่ากลัวน่าสยดสยอง และเป็นที่เราก็ว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไปด้วยแสงไฟ ไฟไม่ใช่มีแต่แสงอย่างเดียวมีความร้อนจัด ภายในก็มีเปลวไฟร้อนระอุ ท่านบอกว่าเปลวไฟนี่ความจริงไม่ใช่เปลว มันเป็นกระแสไฟที่ร้อนระอุเพราะนรกขุมนี้ไม่มีเปลวนะไฟมันละเอียดจริงๆไม่สัตว์นรกอยู่เนืองนิด ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่างเว้น นี่ว่าตามสำนวนของท่านนะมันคลุกคลักคลุกคลักกันหน่อย <coughs> และสัตว์ที่ไปเกิดในนรกมหานรกอเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่านรกขุมอื่นๆ แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกัน แม่ผมไม่เห็นแออัดเลย อยู่ก็อย่างสบายบอกแออัดยัดเยียดนี่หมายความว่าเป็นสัตว์เป็นแดนที่มีสัตว์นรกมากที่สุดก็แล้วกัน อาจารย์สอดสายคำเข้ามาบอกว่าแออัดยัดเยียดไม่มีผมเห็นแล้วไม่มีอยู่กันอย่างสบาย และการเสวยทุกขโทษเวทนาในกลุ่มนี้ก็มีอาการแตกต่างกันไปหลายอิริยาบถ ไม่จริง วันนี้ท่านพูดของท่านถูก เอ๊ะ ผมจะมากไปละมั้ง ความจริงนี่เป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีแต่ก็มีอรรถกถาเติมเข้ามาบ้าง อย่าไปบอกว่านี่อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านพูดท่านถูกเสมอ ท่านบอกว่าหลายอิริยาบถคือหลายท่าหลายทาง เช่นคนเคยยืนทำบาปอกุศลไว้ ก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในอิริยาบถยืน เคยเดินทำบาปไว้ก็ต้องเดินทนทุกข์อยู่เอ๊ะไม่จริง จริงหรือไม่จริงผมไปไม่ทั่ว เคยนั่งเคยนอนทำบาปไว้ก็จะมานั่งมานอนเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนี้ นี่หมายความว่าคนเคยเดินทำบาปก็อยู่ในท่าเดิน รวมความว่าเคยทำบาปกรรมเอาไว้ อย่างไรก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในอิริยาบถนั้นในมหานรกนี้ เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟัง ด้วยลักษณะเช่นนี้ จนกว่าจะหมดอายุไข สำหรับอายุไขของนรกขุมนี้ก็มีเวลาหนึ่งกัป สบาย เป็นนั้นว่านรกขุมใหญ่8ขุมหมดกัน8ขุมเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่านึกว่าหมดแต่เพียงเท่านี้นะยังมีอยู่หลายร้อยขุมที่กำลังจะรับรองท่านอยู่ข้างหน้า เป็นอันว่าเวจีมหานรกนี้ผมเคยแปลภาษาบาลี เคยแปลบาลีมาท่านบอกว่าเป็นอจรัง ผมก็มานั่งคิด ว่าอเวจีมหานรกเป็นนรกที่ประกอบไปทุกขเวทนาอย่างหนัก ทำไมท่านจึงใช้ศัพท์ว่าอจรังคำว่าอจรังนี่คือไม่หวั่นไม่ไหวไม่ดิ้นไม่รน อยู่กันแบบสงบ คราวนี้ก็ไปดูบาลีต่อไป บาลีต่อไปท่านก็เลยบอกว่า ไอ้ที่เราเป็นอจรังนั่นแต่ความจริง ไม่ใช่ไปอยู่กันแบบสบาย แต่ว่าถูกหอกตรึงไว้หมดขยับเขยื้อนไม่ได้ คราวนี้อจรังแน่ไม่ดิ้นไม่รนไม่หวั่นไม่ไหว ดูตัวอย่างท่านโกการิกะ รู้จักกันไหมล่ะ พระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยรู้จักท่านพระโกการิกะไหม และก็หลวงพี่ผู้มีองค์คือหลวงพี่เทวทัต หลวงพี่โกการิกะกับหลวงพี่คือพระเทวทัตนี่ท่านอยู่กันคนละคนละอิริยาบถ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าพูดภาษาไทยอยู่กันคนละท่า อิริยาบถเป็นภาษาบาลี มีท่าไม่เหมือนกัน เพราะว่าพระเทวทัตอยู่ในท่ายืน แต่ท่านพระโกการิกะอยู่ในท่านั่งแต่ไม่ใช่นั่งปกติ ท่านลองทำท่าตามผมพูดดูก็ได้ ลุกขึ้นมานั่งเหยียดขาไปหน่อยหนึ่งชันเข่าขึ้น แล้วเอาสองมือรัดปลายเข่า ในท่านี้นะท่าของท่านพระโกการิกะ แล้วไปดูแล้ว มันมี กำแพงเหล็กอยู่สี่ด้าน เพราะว่าตามที่โยมท่านบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะก็หมายความว่าคนในนรกขุมนี้เนี่ยมันมากเหลือเกิน แต่การที่จะไปนั่งเบียดกันในนรกที่มันไม่มีผมไม่ได้เห็นนี่ ที่ตาลุงแกชี้ให้ดูก็มันไม่เห็นเบียดกันเลย แต่ว่าท่านใช้ศัพท์ไอ้สำนวนศัพท์เนี่ยนานๆเข้าแล้วมันจะมีการดัดแปลงแก้ไข ฉะนั้นท่านจึงไม่ยอมให้เลิกพระบาลี บาลีนี่ต้องทรงไว้แต่ขืนใช้เป็นภาษาไทยกันทั้งหมดไม่มีภาษาบาลีควบคุม ไม่ช้าก็พัง นี่เพียงท่านแปลในบาลีออกมาก็ยังสอดแทรก ถ้อยคำเบียดเสียดยัดเยียดกันเข้าไปนี่มันผิดไม่ถูก ทำไมถึงว่าไม่ถูก อันนี้ผมขอกล่าวให้ท่านฟัง ขอบอกท่านเพราะว่าผมเคยตาย ผมไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติ ผมไม่รู้ตอนนั้นเป็นเด็กฌานสมาบัติเป็นยังไงผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่าผมเคยตายตายแล้วก็ไปใกล้แดนนรก ในขณะที่ไปถึงในคราวนั้นก็ปรากฏว่าท่านลงผู้เป็นผู้มีจิตอารี ถามว่าต้องการจะดูอะไร นี่ผมเป็นเด็กๆนี่ผมก็ไม่รู้ว่านรกมันมีกี่ร้อยกี่พันขุม มีกี่ขุมก็ไม่รู้ที่รู้กันได้เป็นจำเจกันอยู่เสมอก็คืออเวจีมหานรก เพราะท่านผู้ใหญ่ท่านขู่ไว้เสมอ ว่าถ้าทำไม่ดีแล้วก็จะต้องตกนรกอย่างเถรเทวทัต ถ้าว่าอย่างนั้น ผมก็เลยถามว่าเถรเทวทัตท่านอยู่ที่ไหน ได้ก็บอกว่าอยู่ในอเวจีมหานรก ถามท่านผู้ใหญ่ว่าอเวจีมหานรกเป็นยังไงท่านบอกว่าเต็มไปด้วยความลำบากมากมีไฟเผามีหอกตรึง เมื่อถามท่านอีกทีว่าท่านเห็นไหมนี่ท่านผู้ใหญ่ที่เป็นฆราวาสนะคุณแม่ผมและคุณยายผม ท่านบอกว่าท่านไม่เห็นหลวงพ่อปานเล่าให้ฟังเอาเข้าสิ <coughs> ก็หมดเรื่องกันมันก็ต้องจบลงตรงนี้ เพราะว่าท่านไม่ได้เห็นหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟัง ก็ต้องเชื่อท่าน มาตอนระยะหลังตอนที่ไปพบกับท่านลุงตามนัดหมาย ท่านลุงถามว่าต้องการดูอะไร ผมก็ขอเป็นอันดับแรกว่าต้องการดูอเวจีมหานรก ท่านลุงร้อง นั่นถามว่าทำไมจึงอยากดูผมนี่ก็เลยบอกท่านว่าได้ยินท่านแม่กับท่านยาย บอกไว้เสมอว่าถ้าทำไม่ดีมีความอกตัญญูไม่รู้คุณคน อย่างเถรเทวทัตแล้วก็จะต้องตกอเวจีมหานรก ท่านลุงบอกว่าใช่ ถูกแล้วแต่ว่าเวจีมหานรกนี่ไม่ใช่จะมาตกแต่เฉพาะคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเท่านั้น ถึงแม้ว่าบาปกรรมอย่างอื่นเช่นปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดี มีการลักการขโมยคดโกงยื้อแย่งก็ดี หรือว่าทำกาเมสุมิจฉาจารก็ดี ปากร้ายใจเสียคือพูดปดมดเท็จก็ดี หรือว่าทำจิต เกลือกลัวไปด้วยความเสียสติคือการดื่มน้ำเมาก็ดี ทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่แค่นี้หรือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงห่อพระโลหิต ทำสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกกันขโมยของสงฆ์ขโมยของส่วนสาธารณประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้นท่านบอกว่าลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน สำหรับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถ้าทำเป็นอจินตกรรมก็ลงในนรกขุมนี้ ลักขโมยยื้อแย่งคดโกงเวจินตกรรมก็ลงอเวจีมหานรกเหมือนกัน ทำกาเมสุมิจฉาจารเป็นปกติแปลจินตกรรมก็ลงเหมือนกัน ปากร้ายใจเสีย ก็ลงอเวจีแปลจินตกรรมมาไม่ใช่จินตกรรมเฉยๆนะ ถ้าไปด่าพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเข้าแล้วก็ไม่ต้องไปจินตกรรมหรอกเอาแค่ด่าคราวเดียวก็ลงอเวจีมหานรก แม่ท่านพูดแล้วก็อ่อนใจ หรือว่าดื่มสุราเมรัยเป็นปกติขาดสติสัมปชัญญะก็ลงอเวจีมหานรก ฟังท่านลุงอธิบายให้ฟังใจหายวาบ ใจหายข้ออื่นนะไม่เท่าไหร่ มาใจหายตอนนี้ถ้าตอนโตๆแล้วมันนึกใจไม่สบาย โทษปาณาติบาตแปรจินตกรรมของผมไม่มี อันนี้อธินาทานในชีวิตนี่ไม่เคยลักไม่เคยขโมยใคร ปาณาติบาตทำบ้างเล็กน้อยฆ่าสัตว์ไม่ถึง10 ตัวแต่ฆ่าคนเกินกว่า30ยังไม่แปลจินตกรรมนี่ แล้วการพูดโกหกมดเท็จอีนี่ไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าดื่มสุราเมรัยไม่เป็นไรไม่มีแน่ แต่ว่าสองข้อนั้นไม่ค่อยดีนะสิ ข้อไหนล่ะ กาเมสุมิจฉาจารกับโกหก เรื่องโกหกนั่นแต่คนเจ้าชู้มันไม่โกหกไม่เมียไม่โกหกกับสาวๆเขาไม่เชื่อ ก็เลยหัดโกหกสาวๆเขาเชื่อไอ้สองข้อนี้แหมมันมีโทษมากจริงๆ แล้วว่าโกหกท่านผู้ใหญ่ไม่ได้โกหกโกหกผู้หญิงสมัยก่อนนะสมัยนี้เลิกแล้ว แก่แล้วโกหกไปก็ไม่มีประโยชน์ เป็นว่าน่ากลัวไอ้โทษกาเมนี่มันจะลากลงเวจีมหานรก นี่ผมนึกเฉยๆนะผมยังไม่ได้ไป ในนรกขุมนี้ก็ยังไม่เคยไป ผมบอกแล้วนี่ขุมที่7กับขุมที่8เนี่ยผมไม่เคยไปกับเขา ลงไปถามท่านลุงว่าขุมไหนเคยมามั่งท่านไล่เป็น1 2 3 4 5 6 6ขุมนี่เป็นผู้ชำนาญการขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารยมโลกยนรกอีก10ขุมนรกบริวารอีก4ขุม การเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานผมชำนาญทุกอย่าง นี่ผมคุยอวดท่านซะก็ยังได้ ว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยชำนาญแค่ผมหรือเปล่ายังไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าใครจะเก่งกว่าผมแต่ผมนึกว่าผมเก่งในท่าทางลงนรกเนี่ยผมลงมาบานจะ ท่านลุงชี้จังหวะได้เห็นภาพแต่ละคราวที่ลงนรกเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุ มาดูแล้วก็ที่ท่านลุงพูดกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสไว้มันเหมือนกัน แม่นึกสบายใจในฐานะที่เราเป็นผู้ชำนาญในการลงนรกไปการเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราเป็นผู้ชำนาญการเราก็เบ่งได้แต่เสียดายไม่มีเงินเดือน นี่ในเมื่อต้องการจะดูนรกท่านลุงท่านก็บอกว่าตรงนี้ยังไงชี้ปั๊บนรกเวจีอยู่ใกล้นิดเดียว แต่เป็นอานุภาพของท่านผมว่าท่านไม่ได้ยกนรกมาหรอกแต่ถ้าว่าบางทีอานุภาพของท่านทำให้เห็นไกลๆ ท่านถามว่าต้องการดูใคร อันดับแรกบอกว่าต้องการดูบริเวณของนรกทั้งหมด ก็เห็นบริเวณของนรกทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาล มองมาดูโลกมนุษย์ไปเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลย กลับมาเวจีมหานรก โลกมนุษย์นี่มีปริมาณเท่าสักแหมหนึ่งในสักพันล้านเท่ามั้ง ไม่ใช่หนึ่งในร้อยกว้างขวางมากฉะนั้นท่านทั้งหลายที่คิดว่าอเวจีจะเต็มท่านจะไปอยู่ไม่ได้ไม่ต้องกลัว นรกในเวจีมหานรกที่อัตถกท่านผู้แปลนะไม่ใช่อัตถกถาจารย์ ที่พอเอาหนังสือมาอ่านเมื่อกี้ท่านผู้แปลแย่ครับบอกว่าเบียดเสียดยัดเยียดกันนะไม่จริง เขาอยู่กันเป็นห้องห้อง เหมือนกับห้องนอนในโรงแรมไม่ปะไม่ปนกัน คนหนึ่งก็มีหนึ่งห้องนี้เท่าที่เห็น แสงไฟที่นั่นละเอียดมากมีความร้อนจัดเด็กที่เหล็กที่เป็นกำแพงสี่ด้านและข้างบนข้างล่างเป็นหกด้านด้วยกัน แสงแดงโชนจัด ไฟละเอียดเหมือนกับไฟไอ้ไฟที่ร้อนจัดสังเกตดูเตาสูบเผาเรือ เวลาไฟที่เป็นเปลวมันไม่ร้อนจัดเวลาที่มันร้อนจัดจริงๆมันไม่มีเปลวละเอียด แต่ว่าไฟในอเวจีมหานรกที่มันละเอียดยิ่งกว่านั้น แต่ดูบางแจ๋วไม่อากาศสัตว์ที่อยู่ในนั้นกระดูกแดงฉาน สัตว์แต่ละคนสัตว์นรกแต่ละคนถูกหอกตรึงขยับกายไม่ได้เลยไม่ใช่เล่มเดียวนะ อย่างพระเทวทัตมันพุ่งลงมาจากเพดานทะลุหัวตั้งแต่หัวทะลุตูดลงไปปักอยู่ข้างล่างปลายอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวหอกปักอยู่ข้างล่างปลายหอกติดอยู่ข้างบน แล้วปักจากข้างหน้าไปหาข้างหลังปักจากข้างหลังไปหาข้างหน้าปักข้างซ้ายไปหาขวาขวาไปหาซ้าย ท่านยืนกลางแขนกลางขาเสียบหมดทั้งตัวดูแล้วนะไอ้หอกนี่มันเกินกว่า10 เล่ม ไปดูท่านโกการิกะ มองดูถามว่าท่านโกการิกะคู่หูกับพระเทวทัตอยู่ตรงไหน ท่านก็ชี้ไปว่าอยู่ห้องใกล้ๆกัน กระดูกแดงฉาน นั่งในท่าที่พระพุทธบอกแล้วเมื่อกี้นี้มีหอกตรึงหมดทุกทุระยะ การขยับเขยื้อนไม่มีนรกขุมนี้ไม่มีใครร้อง แสดงว่ามีความสบายมาก ที่ไม่ร้องเพราะอะไรเพราะหอกมันเสียบปากเขาไว้ขยับปากก็ไม่ได้ โอ้สบาย นี่เป็นอาการในเวจีมหานรกส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่ท่านฟัง แล้วก็จะเรื่องต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังตามพระบาลีแล้วก็เทียบกับที่เห็นมา ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นท่านก็รู้อยู่แล้ว ถ้าย้อนเข้ามาหาถามว่าบาปกรรมอะไรของพระเทวทัต กับท่านพระโกการิกะ ก็ต้องขอบอกว่าพระเทวทัตบาปทะเยอทะยาน ต้องการความยิ่งใหญ่ในพระศาสนา ในความทะเยอทะยานของจิตที่ตัวเองมันเลวแต่ว่าคิดว่าดีเนี่ยอย่างเทวทัต เทวทัตปราศจากความกตัญญูรู้คุณในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าพระพุทธเจ้าใจดีและท่านนงตนว่าตนนี้ก็เป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเป็นพี่ด้วย แล้วก็เป็นพี่ของพระนางพิมพาซึ่งเป็นมเหสีขององค์สมเด็จพระชินสีสมัยเป็นฆราวาส เมื่อบวชเข้ามาแล้วได้อภิญญาสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศเนรมิตกายได้ ก็เกิดความกำเริบ อยากจะปกครองสงฆ์ ไปขออนุญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตก็โกรธ ความจริงไม่ได้ดูตัวตัวได้แค่อภิญญาสมาบัติซึ่งเป็นโลกี พระชั้นดีซึ่งอากาสาวกทั้งสองพระอรหันต์ก็ยังมีมาก การที่จะเอาหมูป่าเข้าไปปกครองราชสีห์มันจะเหมาะสมกันเพียงใด แต่เทวทัตไม่รู้สึกตัว ต่อมาก็หาทางกลั่นแกล้งพระพุทธเจ้าจ้างนายขมังธนูเข้าไปยิงพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงโปรดให้นายขมังธนูพวกนั้นเป็นพระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์กันไปบ้าง ต่อมากลิ้งหินให้ทับพระพุทธเจ้าบังเอิญเศษหินแตกแล้วไปกระทบ รถน้ำพระบาทพระพุทธเจ้าหลอกโลหิต หลังจากนั้นมาก็ปล่อยช้างนาลาคิรีให้แทงพระพุทธเจ้า แต่พระอานนท์ก็นิ้วชี้ยันหน้าไว้ท้ายช้างตูดจ้ำดิน ทำอันตรายพระพุทธเจ้าไม่ได้ ต่อจากนั้นก็ทำกรรมใหญ่คือสังฆเภททำสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันให้แตกความสามัคคีกันเป็นสองพวก จนกระทั่งไม่สามารถจะลงสังฆกรรมร่วมกันได้ท่านบอกว่ากรรมนี้เป็นกรรมหนักที่สุดที่ว่าเทวทัตกับพระโกกาลิกะทำเป็นนั้นว่าพระเทวทัตทำกรรมหนักมาก จนกระทั่งธรณีไม่สามารถจะทรงไว้ได้แยกลงอเวจียังไม่ทันตาย สำหรับพระโกกาลิกานั้นมาตายแล้วจึงลงอเวจีมหานรก นี่เล่าให้กันฟังคร่าวๆย่อๆอย่าได้จำง่ายๆเอาเรื่องราวละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะมันจำไม่ไหวจำต้นได้ก็ลืมปลายจำปลายได้ก็ลืมต้น รวมความว่าคนที่จะลงอเวจีมหานรกก็เป็นคนที่ไม่รู้จักความคำว่าดี คำว่าดีในด้านศีลด้านธรรมคนประเภทนี้ไม่รู้จัก รู้จักอย่างเดียวคือความเมาในหน้าที่ความเมาในศักดิ์ศรีความเมาในอำนาจ เมาในความไม่รู้คุณคน เมาในการทำอกุศลโดยไม่ว่างไม่เว้นไม่สามารถจะเปลื้องตนให้เข้าถึงความดีได้ ในที่สุดก็ต้องมาลงอเวจีมหานรกสำหรับเรื่องอเวจีนี้บุคคลที่ลงมีตัวอย่างมาก แต่ว่าขุมอื่นไม่ค่อยจะมีในวันหลังจะนำมาคุยให้ฟังต่อไปว่าใครบ้าง อันดับแรกก็ควรจะพวกพระมาไล่ฟังก่อน สำหรับวันนี้ท่านสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร เรื่องตอนต้นก่อนที่จะสอนพระกรรมฐานมองดูเวลาก็หมดซะแล้วก็ต้องขอหยุดก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี